สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑล้างอาถรรพ์นะครับ2นะครับผม ของพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับรุ่นนี้นะครับเสกกันถึง3พิธีนะครับด้วยกสิณไฟนะครับอาจารย์วราเสกพิธียิ่งใหญ่มาก นะครับ ตั้งแต่จองก็ลำบากนะเขาจำกัดจำนวนนะครับไม่ให้เกินกี่องค์นะครับจองยากมากรุ่นนี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะกะไหล่ทอง นะครับพิเศษตรงอาจารย์วรานะครับผมก็ไปกราบอาจารย์วราแล้วท่านเมตตา นะครับเจิมชาติแดงแล้วก็เสกซ้ำ นะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นโลหะกะไหล่ทองก็จะมี number นะครับผม มี number นะครับ องค์พญาครุฑเนี่ยนะครับท่านก็ นะครับเป็นความเชื่อนะครับหลักๆมาจากศาสนาพราหมณ์ ฮินดูนะครับ ว่ากันว่าท่านรบกับพระนารายณ์สู้พระนารายณ์ปรากฏว่าไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้พระนารายณ์ก็เลยยกย่องให้ท่านมีฐานะเท่ากันนะครับท่านก็เลยอาสาเป็นภาณะของพระนารายณ์นะครับ เวลาจะเดินทางไปไหนก็ไปเป็นภาณะของพระนารายณ์นะครับซึ่งตามความเชื่อของ การบริหารงานของประเทศเรานะครับ เราก็นับถือว่า องค์พระมหากษัตริย์เป็น เทพอวตารก็คือองค์นารายณ์อวตารนั่นเองนะครับทรงใช้อำนาจผ่าน นะครับเครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับกระทรวงทบวงกรมนะครับฉะนั้นพญาครุฑก็มาเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งนะครับ จะว่ากันว่าท่านก็คือตาแผ่นดินนั่นเอง ฉะนั้นเวลาห้อยครุฑนะครับไปไหนก็จะมีพลังนะครับ เรื่องของลมเพลมพัดภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวนะครับเพราะเป็นเรื่องของพลังของแผ่นดิน อำนาจของนะครับ ของพระราชาของพระมหากษัตริย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พระราชอำนาจนะครับผมพระนารายณ์นะครับ พระอาจารย์วรานะครับ วัดโพธิ์ทองท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของพญาครุฑ นะครับท่านเคยเล่าให้ฟังว่าท่านอดีตกาลเคยเกิดเป็นพญาครุฑน้อยแล้วก็ถูกพญามุจลินจับขังจนกระทั่งเสียชีวิตไป นะครับพอมาเกิดชาตินี้ด้วยความเมตตาของพญามุจลินท่านก็เลยมาสงเคราะห์ นะครับการทำนายดวงชะตาต่างท่านก็จะมาบอกนะครับในนิมิตให้กับพระอาจารย์วราพระอาจารย์วราบอกว่าท่านไม่เคยไปเรียนโหราศาสตร์นะครับผม ไม่เคยไปเรียนโหราศาสตร์เลยเวลาทายทักก็คือจะมี นิมิตบอกจาก นะครับพญามุจลินนะครับเสด็จปู่มุจลิน นะครับท่านก็จะมี ชีวิตถึงปัจจุบันนะครับพญามุจลินตามความเชื่อนะครับ ก็เป็นพญานาคที่ นะครับมาออกมาแผ่ปกพุทธองค์นะครับช่วงที่ ท่านเข้านิโรธสมาบัติแล้วก็ฝนตกหนักท่านก็มา ช่วยบังฝนให้นะครับผมพญานาคกับศาสนาพุทธเนี่ยมีความ เกี่ยวพันกันมานานนะครับ ส่วนพญาครุฑเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะปรากฏตามความเชื่อศาสนาพราหมณ์ซะเยอะ นะครับแต่ปัจจุบันก็มีพระอาจารย์หลายท่านนะครับกล่าวถึงพญาครุฑอย่างเช่นหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนาท่านก็กล่าวถึงว่าที่แถวสอยดาวก็จะมีเมืองพญาครุฑอยู่นะครับ ซึ่งเป็นมิติซ้อนมิตินะครับถ้าใครเรียนเรื่องแมทริกจะเข้าใจนะครับคณิตศาสตร์แมทริก แกนแต่ละแกนจะมีความสัมพันธ์กันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอาจจะไม่เจอกันเลยนะครับถึงแม้บางแกนอาจจะมาสัมพันธ์กันในเรื่องของเวลาแกนเดียวกันแต่ว่าเรื่องของคนละมิติเนี่ยมันก็หากันไม่เจอเหมือนกับพวกเมืองลับแล จริงๆก็อยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเราหากันไม่เจอมันเป็นมิติซ้อนมิติกันอยู่ นะครับตรงนี้ อธิบายยากนะครับเรามาว่ากันต่อพญาครุฑนะครับคนที่รับราชการคนที่เป็นลูกจ้างนะครับห้อยพญาครุฑดีนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญาครุฑอดีตการเคยเกิดเป็นพญาครุฑแรงต่างเนี่ยนะครับก็จะนะครับห้อยและดีนะครับ ทำให้เรื่องของ เมตตาค้าขายรับราชการเป็นหลักเป็นใหญ่เป็นโตอะไรต่างๆว่ากันไปข้างหลังก็จะเป็นองค์พ่อนะครับเสด็จพ่อของเรานะครับเสด็จพ่อร.5ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับใครไปขออะไรท่านก็พระราชทานให้หมดนะครับผม นะครับได้หมดเลยแล้วก็มีตา โค้ดเป็นวอแหวนใส่ปีกนะฮะปีกพญาครุฑแล้วข้างล่างก็เป็นหมายเลข number องค์นี้หมายเลข number 12472นะครับรุ่นนี้จะมีตอกโค้ดนะครับผม run number นะครับบางรุ่นไม่มี run number นะครับ แล้วก็ขอเมตตาอาจารย์วรา นะครับเสกแล้วก็เสกซ้ำแล้วก็เจิมให้ด้วยนะครับผม ครับน่าใช้มากนะครับสำหรับคนที่ชอบสีทองทองนะครับผม แล้วก็ เอาไปเลี่ยมใช้นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับองค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์2นะครับอาจารย์วรา วัดโพธิ์ทองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ